มหาเศรษฐีไทยมาขายหมูย่างที่งาน
เจ๊ขาย
นมัสการพุทธโสธร นมัสการหลวงพ่อ พุทธโสธรที่ฉะเชิงเทราครับท่านผู้ชม
ต่อให้แม่ด้วยไม่ต่อแม่
ก็ ทางจังหวัดก็จัดงานให้เต็มที่
จับรถ
ปีนี้สิบสองวันครับท่านผู้ชม
เลนใน
งานหลวงพ่อพุทธโสธรนี่ศักดิ์สิทธิ์มากดึงคนเข้ามาในงาน เป็นแสนเป็นล้านครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าคนเยอะมาก พ่อค้าแม่ค้าขายของดีมากนะครับเปลี่ยนชีวิตคนเลยครับ
ไม่จะขอแบบว่าเบอร์จองล็อกเวลา มีงาน
ทำให้คนลืมตาอ้าปากได้ก็
แล้วกล้วย อ๋อนี่ไงอ๋อเขา
งานนี้แหละครับเพราะว่าผู้คนมาเยอะแยะมากมายตะการตา
เวที
พาท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับเดี๋ยวถ้าเราไปถึงอีกที่หนึ่งนะครับ
สูตรน้ำเข้มข้นก๋วยเตี๋ยวหมูเลิศ
คนเยอะมากครับท่านผู้ชม
ใหม่ๆเนื้อไก่
ตามผมมาครับพี่เสกเซโซจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าคนเยอะขนาดไหนครับงาน นมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรที่ฉะเชิงเทราครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าเมืองแปดริ้วฉะเชิงเทราเป็นเมืองเก่ามานานทุกๆปีมีงานนมัสการหลวงพ่อครับท่านผู้ชม ตามผมมาครับท่าน สินค้าหลากหลายมากมายที่วางเรียงรายอยู่ให้ผู้คนมาซื้องานนี้นะครับ งานเดียวจบเลยครับมีทุกอย่าง สาวๆสวยๆเยอะมากครับท่านผู้ชม
อร่อยเนื้อแท้
แม้กระทั่ง ดานงดาราก็มาครับงานนี้ งานใหญ่มากครับท่านผู้ชม อาหาร ของกินมากมาย ขนาดมหาเศรษฐี ใส่ทองเป็นโซ่นะครับยังมาขาย หมูย่างนะครับ เนื้อย่าง โพนยังคำประมาณนั้นนะครับ ระดับมหาเศรษฐียังมาครับ นี่ครับสร้อยเป็นโซ่เลยครับมหาเศรษฐีใจดีมาโชว์ในงาน
เลือกซื้อลองชิมกันดูครับ
งานหลวงพ่อ
ผมจะลองชิมขนมถังแตกชิ้นใหญ่ๆแป้งนุ่ม
นมัสการหลวงพ่อโสธรนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับท่านผู้ชม หลวงพ่อความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ดึงผู้คนมาในงาน น่าจะเป็นแสนเป็นล้านนะครับ วันนี้ เป็นวันนะครับ สุดท้ายนะครับ สิบสองวันนะครับ คนมาโอ้โห แทบจะไม่มีที่เดินเลยนะครับ
ไม่กิน อืม
แทบจะต่อท้ายกันครั้บท่านผู้ชม
โอ ที่ไม่กลัว
ยิ่งเข้ามาในงานครับท่านโอ้โห
นั่น คนที่เอาหอยไปให้เขา
เราเดินผ่านประตูนี้เข้าไปไม่อยากพากหนังผีขี้ค้านหวนมาครับ
โอ้ยไม่เข้าไปหรอกคนเยอะ มันมีอะไรข้างใน
ตรงนี้จะมีการสแกนนะครับว่าคุณพกอาวุธมาหรือเปล่า คุณอาจจะมี ลูกซองสั้น
เขาต่ออยู่ตรงนี้
สองนัดมาด้วยนะครับ แต่เครื่องอาจจะตรวจไม่เจอนะครับ ทางเข้านะครับ ตอนนี้ผมก็จะเข้าหรือไม่เข้า
โอ้คนเยอะไม่เข้าไปหรอก
เพราะว่าเห็นคนเยอะมากครับท่านผู้ชม เดินมาดูตรงนี้ โอ้โห เขาเผาอะไรกันเนี่ย งานใหญ่งานดัง มีอาหารมากมายครับท่านผู้ชม ตามผมมาอีกนิดหนึ่งจะพาเข้าในงาน